สวัสดีครับ วันนี้ Toolscape จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับคำว่า CRM กันครับ CRM ย่อมาจากคำว่า Customer Relationship Management System ซึ่งทำหน้าที่ในการบริหารจัดการฐานข้อมูลลูกค้านะครับ ขั้นตอนการขาย กิจกรรมของทีมขาย และก็การติดต่อสื่อสารอย่างเป็นระบบ คุณสามารถคาดหวังฟีเจอร์เหล่านี้ได้จาก CRM ครับ 1. เก็บข้อมูลลูกค้านะครับ พร้อมทั้งรายละเอียดสำคัญที่เกี่ยวข้องให้ทีมงานของคุณเนี่ยสามารถบริหารจัดการและก็เข้าใจได้ตรงกันครับ 2. ติดตามความเคลื่อนไหวของดีลนะครับใน Sales Funnel ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและก็ลูกค้านะครับแต่ละรายเลยว่ามีสถานะเป็นอย่างไรกันแล้วบ้าง 3. ครับ ติดตามกิจกรรมของเซลล์ว่าได้คุยกับลูกค้ารายไหนไปบ้างนะครับ ประชุมกับใครเมื่อไหร่แล้วบ้าง 4. ครับ รายงานและก็แดชบอร์ดที่เกี่ยวข้องกับ performance การขายนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กลุ่มลูกค้าเพื่อนำไปใช้ต่อยอดทางธุรกิจครับ และ 5 ใน CRM บางตัวนะครับก็สามารถที่จะช่วยสื่อสารกับลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ วัดผลครบจบได้ในที่เดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การสื่อสารด้วยอีเมลนะครับ หรือว่าจะเป็นการส่ง SMS ไปหาลูกค้า หรืออาจจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ ด้วยครับ ซึ่งถ้าจะแบ่งออกเป็นประเภทย่อยๆนะครับ เราอาจจะสามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ คือ 1 CRM สำหรับธุรกิจ B2C นะครับ แล้วก็ 2 CRM สำหรับธุรกิจ B2B นะครับ เนื่องจากธุรกิจทั้ง 2 ประเภทนี้นะครับ มีรูปแบบทางการขายที่แตกต่างกันพอสมควร ในธุรกิจ B2C ครับ ส่วนมากจะขายสินค้าให้กับลูกค้าจำนวนมากๆนะครับ โดยที่อาจจะใช้ระยะเวลาในการขายค่อนข้างสั้น แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับลูกค้าของคุณนะครับ ก็เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าจะทำยังไงให้เขากลับมาซื้อซ้ำ ส่วนในธุรกิจ B2B นะครับ จะมีรูปแบบการขายที่ใช้เวลาค่อนข้างยาวกว่ามากพอสมควรนะครับ ซึ่ง CRM เนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทในการติดตามสถานะทางการขายนะครับ แล้วก็ใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างตัวคุณและก็ลูกค้า อย่างไรก็ตามครับ ยังมีธุรกิจ B2C บางประเภทนะครับที่ต้องใช้ระยะเวลาในการขายสินค้าค่อนข้างนานเช่นกันนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับการใช้งาน CRM ในลักษณะคล้ายๆกับ B2B มากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์นะครับ หรือว่าเป็นการซื้อขายรถยนต์ครับ CRM เหมาะกับทุกธุรกิจเลยนะครับที่ต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทางการขายนะครับแล้วก็ต้องการที่จะวัดผลกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขาย รวมไปถึงการเก็บรวบรวมฐานข้อมูลลูกค้าที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนคุณไม่สามารถที่จะจัดการได้ใน Excel อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไปครับ และนี่คือตัวอย่างของผู้ให้บริการ CRM ที่ Toolscape ได้รวบรวมมาให้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ Toolscape หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจคำว่า CRM มากขึ้น และท่านใดที่สนใจอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ในช่องของ Toolscape เลยครับ